สวัสดีครับ
ด่วน 99 วันนี้เจอกับสั่งฟ้านะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับผม 107ครับ
มาเกินหน่อยพอเช้า
ก็2 ปอนด์ครับ
สบายเลยนะซ้อมอยู่ในรอบนี้
ก็ซ้อมอยู่พีเคครับ
PK กี่วัน
ก็3 อาทิตย์ครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
น้ำหนักนี่คุมกี่โลได้
ก็3-4 โลได้ครับ 4 โล
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่วันนั้น
107ครับ
107วันนี้ก็107 ไม่มีปัญหานะ
ใช่ ไม่มี
เราละไฟ3ไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
แพ้ไฟหนึ่งเสมอ2 ไฟครับยกเลิกไฟหนึ่งแล้วก็เสมอ
เราก็ดูเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ร่างกายปึ๊ก
เต็มร้อยครับ
สั่งฟ้านี่เขามีอะไรที่เราเคยเห็นในคลิป
ก็มีศอกมีก้านคอครับ
เราก็เอาหมัดไปสู้กับ
ครับเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างวันนี้นะ เตรียมไว้นะ ลูกหลานจากจังหวัด
ยโสธรครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่แรกเลยวันนี้
ครับก็ฝากเชียร์ดวงเก้านะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสั่งฟ้านอนวัดยิมครับ
วันนี้เราเจอกันด่วนนะไม่เคยชก
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
107ครับ
วันนี้ก็
107ครับ
เรามาเกินเท่าไหร่วันเช้า
ปอนด์ครึ่งครับ
ผ่านสบายเลยซ้อมอยู่กับ
ครับผม นอนวัดยิมครับ
กี่วัน
ก็2 อาทิตย์ได้
รอบที่แล้วกับรอบนี้อันไหนซ้อมมากกว่า
รอบนี้ครับ
รอบนี้นะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ครับผม ความสูง165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
51 52ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ23ครับ
ชกนี่เกินร้อยไหม
เกินครับ
เกินร้อย3ไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
ชนะ2ครับ
ชนะ2แพ้1นะ
ครับผม
วันนี้เจอด่วนกับเก้านี่ต้องแก้ได้ไงมวยหมัดอย่างเงี้ย
ครับผม ก็
แก้ทางมาเรียบร้อย
ใช่
หมัดมาแทงไป
ครับผม
เราไปคนจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
คุมกิโลได้รอบนี้
ประมาณ2-3 โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับผม ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้สู้เต็มที่ครับผม
โอเคขอโชคดีครับ